ใครทำหญ้าแบบผมหรือยังที่ผมบอกว่าผมทำหญ้าไว้อะพี่น้อง เนี่ยช่วงนี้จะเข้าปีใหม่ละหลังจากนี้ปุ๊บอะ หญ้าผมก็ทรุดแล้วไหมพี่น้องทรุดติดพื้นหมดแล้วเนี่ย นี่คือที่ผมให้ทำหญ้าไว้ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จะเริ่มเข้าฤดูการตัดอ้อยแล้วพี่น้อง อย่างผมมาอยู่กับบริเวณที่เขาเรียกอะไร ดงอ้อยเลยนะรอบเลยเนี่ย กันชนผมเป็นดงอ้อยทั้งหมดเลย ผมทำหญ้าไว้ระดับนี้เลยพี่น้องนี่ตอนนี้เน่าติดพื้นมาแล้วไม่ขี่โยงแล้ว ตอนแรกๆมันขึ้นโยงนะพี่น้องตอนนี้มันแห้ง แล้วก็เริ่มเน่าติดพื้นมาแล้ว มีฝนบ้างอะไรบ้างเนี่ย นี่แหละคือการทำหญ้าที่ถูกต้องนะ การไฟไหม้ไม่ใช่อะไรหรอกพี่น้องไฟมันจะเข้าสวนเราเพราะว่า เดี๋ยวมีการตัดอ้อยมันเกิดหญ้าเกิดไฟไม่ใช่อะไรนี่ดูมันทำไว้ดิ นี่มันลิดมันนี่นะพี่น้อง กลูโฟซิเนต ตาดอกไม้นี่โอ้โหสุดๆเลยพี่น้องดูดิ ตายสนิทพี่น้องดูระหว่างที่ไม่ฉีดกับฉีดไปดิ ไม่มีเหลือหล่อเลยพี่น้องดูดิ เน่าติดพื้นหมดเลยประมาณนี้เลยพี่น้องจัดไปจัดไป